ONE Championship เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์เผยชีวิตที่ขาดบิ๊กไบค์ไม่ได้ เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์บอกเล่าถึงชีวิตหลังไม่มีมวยไม่มีนวมในมือสิ่งที่รักเป็นชีวิตคือการใส่ถุงมือเสื้อหนังหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ออกไปเที่ยวพักผ่อนใช้ชีวิตก็สามารถที่จะผ่อนคลายจากความเครียดในชีวิตได้แล้วและบ่อยครั้งที่จะได้ออกไปโลดแล่นกับทัวร์บิ๊กไบค์อยู่หลายหน หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจของชีวิตเสมาเพชรนอกจากมวยไทยที่ใช้เป็นอาชีพทำมาหากินมีเงินทุกวันนี้แล้วบิ๊กไบค์ถือเป็นอีกความฝันในวัยเด็กที่สักวันต้องมีให้ได้โดยเจ้าตัวเล่าว่าเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่รุ่น 150 ซีซี 500 ซีซี 650 ซีซีก่อนจะมาจบที่ตัวสุดท้าย 1,000 ซีซีและคันที่ใช้ปัจจุบันคือ BMW S 1000 ซึ่งถือเป็นบิ๊กไบค์ที่ตนฝันอยากเป็นเจ้าของมานาน ในความฝันของผมตั้งแต่เด็กผมก็อยากจะมีบิ๊กไบค์คู่พอเห็นพี่ๆเขาขี่มันเท่ดีครับแต่เราก็ต้องดูเงินในกระเป๋าเราด้วยว่ามีเยอะมากพอจะซื้อได้ไหมเริ่มซื้อครั้งแรกก็ 150 ซีซีแล้วก็มา 500 ซีซีแล้วก็มา 650 ซีซีแล้วก็มาจบด้วย 1,000 ซีซีตัว S 1000 ครับ นอกจากนี้เจ้าตัวเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยขี่บิ๊กไบค์คู่ใจจากพัทยาที่ซ้อมมวยอยู่ปัจจุบันกลับไปถึงบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่แบบไม่หยุดพักซึ่งเขาเผยว่าช่วงเวลาบนบ่อมอเตอร์ไซค์เหมือนเป็นการผ่อนคลายจิตใจและสามารถช่วยลดความเครียดจากการซ้อมมวยไทยได้อีกด้วย ตอนผมขี่ครั้งแรกเริ่มต้นขี่ไปไกลสุดจากพัทยาไปเปลี่ยนท่อที่เชียงใหม่เป็นเวลา1วัน1คืนที่ผมขี่ไปโดยที่ไม่พักเลยตอนนั้นเราชอบเราได้กลับบ้านด้วย ตอนนั้นชกเสร็จพอดีเราก็ได้พักด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเสมาเพชรเล่าอีกว่าเสน่ห์ของบิ๊กไบค์คือการที่ได้พบเจอกับรุ่นพี่ที่มีความโตกว่าและจะได้พูดคุยกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถของแต่งรถหรือแม้กระทั่งการงานหรือชีวิตของทุกคนที่อยู่ในสังคมบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์มีเสน่ห์ตรงที่กลุ่มของคนที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกพี่ๆที่มีงานประจำหลังจากที่เขาเสร็จงานก็จะมานั่งจับกลุ่มคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถของแต่งหรือเรื่องงานแค่ละคนจะมีมุมของคนเป็นผู้ใหญ่เราก็ได้เข้าไปอยู่กลุ่มของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเราและซึมซับความคิดและมุมมองจากพวกเขาครับ ส่วนในช่วงนี้ของเสมาเพชรกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อลงศึกรีแมตช์ภาค 2 กับฟิลิปเป้โลโบเพื่อทวงคืนเก้าอี้เบอร์ 2 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอในศึก ONE Fight Night 17 ที่จะถ่ายทอดสดสนามมวยเวทีลุมพินีในช่วงเวลา prime time อเมริกาซึ่งตรงกับเวลา 8 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้แฟนคลับของสายฟ้าผ่าห้ามพลาดชม แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onechamp.com และ Instagram ONEChampth.